มาอีกแล้วครับ ครับ Hunter V6 สีขาวสี limited ครับ ปลาช่อนนาตอนนี้มันดุนะครับได้น้ำใหม่ๆครับนี่ครับ มีตัวไม่รอดแต่ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับแต่กัดมันแน่นอนครับนี่ครับ Hunter V6 ตีเลาะตามใจชายนานี่ครับ นาน้ำท่วมๆนะครับ มีตัวไม่พลาดครับ มันกำลังดุครับตอนนี้สุดยอด